คุณกำลังฟัง NBU Podcast รวมเรื่องราวและสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังทุกคน โดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และนักศึกษาชมรมวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ North Bangkok Radio FM 97.75 MHz
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ NBU Podcast Podcast ที่จะนำสาระและเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน โดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวสุจิรา ชูวัจนะ และนางสาวรดามณีฤทธา สำหรับ episode นี้มีชื่อตอนว่า 9 วิธีแก้ปัญหาตื่นสายค่ะ สาวๆ สมัยนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนสารพัดสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการติดซีรีส์เกาหลี ติดละคร เล่นเกม นอนดึก ตื่นสาย นอนไม่หลับ นอนไม่พอ ตามมาด้วยการตื่นสาย ตอนเช้าไม่อยากตื่น ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น ทำให้เสียการเสียงาน ใครที่เป็นฟรีแลนซ์บอกเลยว่านี่แหละปัญหาหลักของชีวิต เวลาลูกค้านัดเช้า ก็ต้องไม่นอน ต้องลากยาวหลังจากคุยงานเสร็จ อย่างนี้ไม่โอเคมากๆเลยนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพ วันนี้เราเลยมีวิธีการแก้ปัญหาตื่นสายมาฝากค่ะ รับรองว่าตื่นทันแน่นอนค่ะ ทดลองมาแล้วกับตัว ถ้าอยากรู้แล้วมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีที่ 1 ตั้งนาฬิกาปลุก ขอย้ำนะคะว่าต้องเป็นนาฬิกาปลุกจริงๆ ไม่ใช่มือถือ iPad แท็บเล็ตใดๆทั้งสิ้น และควรหลีกเลี่ยงอุปกรณ์ที่กำลังจะปลุก เพราะยังไงจิตเราครึ่งหลับครึ่งตื่น ของเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันกำลังจะปลุก ควรเลือกนาฬิกาปลุกเสียงที่เรารำคาญมากที่สุด เทคนิคก็คือต้องตื่นให้ทันเสียงที่ได้ยินทันที และอย่านอนต่อ ปิดเสียงและลุกขึ้นทันทีเลยค่ะ วิธีที่ 2 วางนาฬิกาปลุกไกลๆ อย่าวางนาฬิกาปลุกไว้ในรัศมีที่แขนเอื้อมถึงโดยเด็ดขาดค่ะ ควรวางไว้ปลายเตียง เวลาที่นาฬิกาปลุกดังขึ้น ได้ลุกขึ้นมาปิด ไม่เอื้อมแขนปิดและนอนหลับต่อเหมือนที่ผ่านๆมา เป็นเทคนิคที่ทำให้เราลุกขึ้นจากเตียงค่ะ วิธีที่ 3 ฝึกตื่นนอนเวลาเดิมทุกวัน เคยได้ยินเรื่อง 21 วันเปลี่ยนนิสัยไหมคะ ถ้าสาวๆฝึกตื่นนอนเวลาเดิมติดต่อกัน 21 วัน โดยไม่เว้นวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ห้ามเว้น แล้วมันจะกลายเป็นนิสัยเองค่ะ ต่อไปไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก ร่างกายก็จะตื่นเองอัตโนมัติ จริงๆแล้วยังไม่มีทฤษฎียืนยันว่ามันจริง เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะคะ บางคนทำแล้วได้ผล บางคนก็อาจจะไม่ได้ผล แต่ก็ควรลองค่ะ จะได้ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก ให้ตื่นมาเสียอารมณ์ทุกเช้า 4. ให้คุณแม่ปลุก วิธีนี้ได้ผลสำหรับใครหลายๆคน เพราะแม่ก็คือแม่จริงๆค่ะ ใครที่อยู่กับคุณแม่ และไม่เป็นการรบกวนท่านจนเกินไป ลองให้คุณแม่ช่วยปลุกนะคะ หรือจะให้ท่านโทรปลุกทุกเช้าก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่ได้ผลก็คือสัตว์เลี้ยงค่ะ อย่างเช่นสุนัขหรือแมว รับรองว่า ได้รับการปลุกทุกเช้าแน่นอนค่ะ แต่แค่นี้สาวๆก็มีปัญหาชีวิตมากพออยู่แล้วเนอะ ถ้าเลี้ยงสัตว์แล้วดูแลไม่ไหวก็อย่าเลยค่ะ แนะนำสำหรับคนที่พร้อมเท่านั้นนะคะ วิธีที่ 5 ตั้งเวลาเปิดปิดพัดลมหรือแอร์นะคะ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนขี้ร้อนค่ะ ให้ตั้งเวลาปิดแอร์หรือพัดลมก่อนเวลาที่จะตื่น 1 ชั่วโมงค่ะ รับรองว่าพอเครื่องดับไม่เกิน 1 ชั่วโมงตื่นแน่นอนค่ะ นอนต่อไม่ไหวหรอกค่ะ
6 ปลุกด้วยกลิ่นกาแฟ สำหรับคนที่ติดกาแฟ เดี๋ยวนี้เขามีนาฬิกาปลุกที่สามารถชงกาแฟดริปสดๆ ให้เราได้ทุกเช้าแล้วค่ะ พอได้กลิ่นจะต้องตื่นแน่นอน แต่อย่าเพิ่งหวีดกันนะคะ ว่าจะหาซื้อนาฬิกาปลุกแบบนี้ได้ที่ไหน ถ้าไม่มีก็ต้องให้ผู้ช่วยค่ะ อาจจะเป็นคุณแม่ แฟน สามี ภรรยา และอื่นๆค่ะ ใครก็ได้ที่อยู่กับเราและตื่นเช้ากว่าเราค่ะ ชงกาแฟหอมๆ มาเสิร์ฟที่เตียงทุกเช้าค่ะ รับรองตื่นแน่นอน ในทางกลับกัน ถ้าเราไม่ดื่มกาแฟ แต่ต้องเป็นคนชงมาเสิร์ฟทุกเช้า อย่างนี้ก็เป็นการบังคับให้เราต้องตื่นมาทำหน้าที่ทุกเช้าได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นหาคนนั้นข้างๆซะดีกว่าค่ะ 7. ซ้อมตื่นก่อนวันสำคัญ ถ้าวันไหนจะต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพื่อให้สาวๆไม่พลาดโอกาสนี้ ควรซ้อมตื่นล่วงหน้าสัก1อาทิตย์นะคะ ตื่นมาทำอะไรก็ได้ค่ะ สัก 1-2 ชั่วโมง แล้วค่อยไปนอนต่อค่ะ 8. ออกกำลังกายหลังตื่นนอน ปกติแล้ววันที่สาวๆไปทำงาน มักจะตื่นเช้า อาบน้ำ แล้วก็ไปทำงานเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปตื่นแล้วสาวๆลองออกกำลังกาย ข้างบนเตียงหรือข้างเตียงดูค่ะ จะช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า และช่วยเบิร์นไขมันยามเช้าได้ดีอีกด้วย ออกกำลังกายสัก 20 นาทีก่อนอาบน้ำค่ะ จะทำให้ร่างกายตื่นเต็มที่ แต่อย่าอาบน้ำตอนเหนื่อยนะคะ ควรพักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วค่อยอาบน้ำค่ะ 9. ตั้งใจให้มั่น ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าไปนี้ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็คงไม่ได้ผล ถ้าสาวๆไม่ตั้งใจให้มั่นจริงๆ แล้วแค่ตั้งใจบังคับตัวเองตื่นขึ้นมา ไม่นอนต่อ ไม่โยเย เท่านี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ ต้องบังคับตัวเองตื่นขึ้นมาให้ได้นะคะ มันยากแค่อาทิตย์แรกเท่านั้น ต่อไปพอร่างกายชินก็จะดีขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็อย่านอนดึกกันนะคะสาวๆ ใครกำลังมีปัญหาลองเอาวิธีเหล่านี้ที่เราพูดไปทำดูนะคะ ข้อสำคัญคือสาวๆต้องนอนให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ และนอนหลับให้สนิทจะช่วยให้การตื่นของเราง่ายขึ้นค่ะ และอารมณ์ไม่เสีย อารมณ์ไม่เหวี่ยงตอนเช้าอีกด้วยค่ะ เข้าใจนะคะว่าตอนแรกๆที่เริ่มทำมันอาจจะยาก แต่ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของสาวๆนะคะ จัดไปค่ะ ตามนี้ได้ผลแน่นอนจ้า
ในวิธีทั้ง 9 วิธีนี้ พี่ครีมเคยใช้วิธีไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเกิดหลักตั้งแต่ตอนเช้าหรือตอนเด็กๆเลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีที่ ตั้งนาฬิกาปลุกในโทรศัพท์ค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลค่ะก็ต้องตื่นขึ้นมาปิดแล้วก็นอนต่อแต่วิธีที่สำเร็จนะคะจริงๆก็คงเป็นที่แม่มาปลุกค่ะแล้วก็เป็นการปิดพัดลมซะส่วนใหญ่แล้วก็ร้อนนะคะก็เลยต้องลุกขึ้นมาทันทีนั่นแหละค่ะ
อย่างจากปัจจุบันเลยค่ะพี่ครีมใช้วิธีไหนในการตื่นมาเรียนตอนเช้าคะพี่ครีม
ถ้าเกิดนับปัจจุบันตอนนี้นะคะก็จะเป็นการที่สุนัขของเรามาปลุกนั่นเองค่ะเพราะว่าสุนัขนะคะมีการตื่นเป็นเวลาทุกเช้าของเขาอยู่แล้วอะค่ะเขาก็จะตื่นมาเห่าตื่นมานู่นมานี่ทำให้เรารำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องลุกขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วพี่ออมล่ะคะมีวิธีการยังไงบ้างคะที่ทำให้ตัวเองได้ตื่นมาง่ายๆค่ะในตอนเช้าใช้ปลุกแบบไหนคะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะตอนสมัยมัธยมเราอยู่กับคุณแม่ค่ะคุณแม่เราก็จะเป็นคนปลุกเราให้ตื่นมาไปโรงเรียนแต่เช้าค่ะแต่พอเราย้ายมาอยู่หออยู่มหาลัยใช่ไหมคะกลับกลายเป็นว่าเราต้องใช้นาฬิกาปลุกในการตื่นค่ะพี่ออมใช้เทคนิคการตั้งนาฬิกาปลุกอย่างเช่นเราต้องตื่นไปเรียน8:30ใช่ไหมคะจะตั้งนาฬิกาปลุกก่อน1ชั่วโมงก็คือ7:30ค่ะเราก็จะตั้งไล่เลยค่ะ7:30 7:35 7:40 7:50จนถึง8โมงจนถึง9โมงเลยค่ะถ้าไม่ตื่นก็ให้มันรู้ไปเลยค่ะวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลนะคะมันจะทำให้เราเกิดความรำคาญค่ะ จะได้ยินเสียงที่เราจะตั้งเสียงนาฬิกาปลุกที่เรารำคาญมากที่สุดค่ะสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ตื่นพี่ออมมี roommate ใช่ไหมคะ roommate จะเป็นคนปลุกเราให้ตื่นมาเรียนเองค่ะซึ่งพี่ออมคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลเลยทีเดียวค่ะอย่างวิธีที่พี่ครีมบอกสุนัขสุนัขเป็นคนปลุกใช่ไหมคะคือช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่ออมเลี้ยงสุนัขอยู่เหมือนกันค่ะใช่ค่ะเขาจะตื่นเป็นเวลาค่ะเขาจะร้องเรียกเราว่าเขาอยากกินข้าวนะเราก็จะตื่นมาให้อาหารเขาทำให้เราแบบพอเราตื่นแล้วมันจะตื่นอัตโนมัติให้เราตื่นมาเรียนได้เลยค่ะอย่างถ้าวิธีที่คิดว่าได้ผลก็คือคงจะเป็นนาฬิกาปลุกอะค่ะสำหรับช่วงนี้แล้วก็ วิธีการตื่นเวลาเดิมๆอย่างนี้ก็ใช้ได้ผลนะคะเพราะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนเราต้องตื่นเช้าทุกวันค่ะตื่นมาเรียนเช้าเป็นเวลาทุกวันทุกวันทุกวันทีนี้เราก็จะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกค่ะเพราะว่าพอนาฬิกาก่อนนาฬิกาปลุกเหมือนเราจะรู้สึกตัวค่ะว่าเช้านี้เราต้องตื่นไปเรียนนะเราต้องตื่นแล้วนะมันก็เลยจะทำให้เราอะค่ะตื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติค่ะเหมือนร่างกายมันจดจำว่าเราต้องตื่นเวลานี้ทุกวันนะคะแล้วพี่ครีมอะคะมีวิธีไหนที่ใช้แล้วได้ผลแบบจริงจังมากกว่าที่พูดมันหรือเปล่าคะ
ถ้าเกิดตอนนี้ก็คงยังไม่มีวิธีไหนที่ได้ผลนะคะแต่ถ้าเกิดหลักๆเลยถ้าเกิดไม่พึ่งทฤษฎีนี้ก็คงเป็นการที่ แบบลากยาวตั้งแต่กลางคืนนะคะมาถึงเช้าแต่ว่าก็จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพของเราละเนาะก็อาจจะมีช่วงหนึ่งค่ะที่เหมือนเรานอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันที่เราจะต้องไปไหนมันก็จะตื่นแบบเช้าๆเวลานั้นตลอดเลยอะค่ะเพราะคิดว่าไม่มีวิธีไหนที่ตายตัวค่ะนอกจากตัวเราเองนะคะที่จะเป็นคนกำหนดให้เราแบบว่าได้ทำได้อะค่ะพี่ออม ค่ะแล้วก็พี่ออมคิดว่าการตื่นนะคะเป็นแบบว่า สิ่งที่สำคัญไหมคะสำหรับชีวิต
คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าอย่างเราเรียนมหาวิทยาลัยเราต้องตื่นเช้ามาเรียนทุกวันใช่ไหมคะ หากเราไม่ตื่นเช้าเราก็จะมาเรียนสายค่ะ มาเรียนสายก็มีผลต่อเกรดของเราต่อตัวเราเอง ต่อวิชาที่เราได้ซึมซับมาจากตัวอาจารย์ด้วยค่ะ เพราะว่าพอตื่นสายปุ๊บเราก็เท่ากับเราสาย1ครั้ง เราขายสายครบ4ครั้ง เราจะขาด1ครั้งถูกไหมคะพี่ครีม มันทำให้เราจดจำว่าเราต้องตื่นสายเราสายได้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ออมกับพี่ครีมเลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามตื่นเช้ามาเรียนให้ทันนะคะ เพราะจริงๆแล้วถ้าเราตื่นติดๆกันทุกวันนะคะ มันจะติดเป็นนิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ได้ตื่นเช้านะคะ เพราะว่าถ้าตื่นเช้ามาแล้วอ่ะ มันจะทำให้ร่างกายเรามันสดชื่นค่ะ พอได้อาบน้ำมันจะทำให้เรารู้สึกร่างกายกระปี้กระเป๋าสดชื่นอยากจะไปเรียนในวันนั้นๆค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่ออมได้พูดไปนะคะว่าการตื่นแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่เราต้องใช้นะคะเป็นแบบว่าเชื่อมต่อกันทุกอย่างเลยค่ะเช่นการตื่นเช้ามันก็จะต้องมีผลที่เราวันนั้นต้องมาทำงานหรืออะไรทุกอย่างมันเชื่อมสัมพันธ์กันหมดเลยค่ะก็การตื่นเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เช่นอารมณ์ตอนตื่นนี่ค่ะ ถ้าตื่นเช้ามาแล้วเราอารมณ์ดี
อืม
เช้าวันนั้นก็จะเป็นเช้าวันที่ดีตลอดจนถึงเย็นเลยค่ะพี่ครีม
ค่ะก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะพี่ออม
ทั้งหมดนี้คือสาระและเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ ที่วันนี้นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ติดตาม NBU Podcast โดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพกันได้ใหม่ ใน episode หน้า วันนี้ดิฉันนางสาวสุจิราชุตนะ และนางสาวรดามณีฤทธา ลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามรับฟัง NBU Radio รวมเรื่องราวและสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังทุกคนใน episode หน้าทางแฟนเพจ 97.75 North Bangkok Radio รวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ FM 97.75 MHz